ดูราเขาสิ พวกเขาเหมือนเป็น คนคนเดียวกันเลย ซึ่ง ขาดกันและกันไม่ได้ ที่เรื่องมันเป็นแบบนี้ก็เพราะมีคนขัดขวางอะ
ข้าไม่อยากอยู่อีกแล้ว ข้าอยากจะแต่ตายไปซะ ข้าจะไปอยู่กับพารูน ให้ข้าไปหาพารูนเถอะ ถ้าข้าขาดนางไปข้าก็คงอยู่ไม่ได้อีกแล้ว ข้าไม่อยากอยู่ ถ้าเกิดว่าชีวิตนี้เราไม่ได้อยู่ด้วยกัน ถ้างั้นชาติหน้าเราอาจจะสมหวังก็ได้นะ ใช่แล้ว มันเป็นอย่างนั้นแน่เลยข้า เชื่อข้าเถอะนะข้าไม่อยากอยู่
พารูนของข้า เจ้าเป็นของข้า ไม่ใช่ของใคร ข้าจะทำให้เจ้าฟื้นขึ้นมาให้ได้ ชีวิตนี้เจ้าเป็นของข้า ข้าจะไม่ปล่อยเจ้าให้ใคร ข้าจะช่วยเจ้าพารูน ข้าทำได้แน่
นาง เป็นปีศาจนี่ นางคือคนที่ปลอมตัวเป็นราชานักษัตริย์และทำร้ายมหาราณีแสดงว่านางเนี่ยแหละเป็นฆาตกร โจมตีได้
อะไรกันเนี่ยช่วยด้ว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 ยไปก็ได้ช่วยด้วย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 
พารุณ
แข็งใจไว้นะราเขา เจ้าอย่าได้คิดมากไปเลย
ข้าไม่มีสิทธิ์มีชีวิตอยู่ต่อไปแล้ว ไม่มีสิทธิ์แล้ว
ดูราคราวสิ พวกเขาเหมือนเป็น คนคนเดียวกันเลยอ่ะขาดกันและกันไม่ได้ ที่เรื่องเป็นแบบนี้ก็เพราะว่า มีคนขัดขวางน่ะ
ให้ข้าไปหาพารูนเถอะ ถ้าขาดนางไปข้าก็คงอยู่ไม่ได้แล้วน่ะ ข้าไม่อยากอยู่ ถ้าเกิดว่าชีวิตนี้เราไม่ได้อยู่ด้วยกัน ถ้าอย่างนั้นชาติหน้าเราอาจจะสมหวังก็ได้ เป็นอย่างนั้นแน่ข้า เชื่อข้าเถอะนะข้าไม่อยากอยู่
อันดับแรกข้าจะต้อง ชุบชีวิตนางขึ้นมาก่อน หลังจากนั้น ค่อยหาวิธีจัดการกับเสนาบดีราเขาทีหลัง
ฝ่าบาท ดาวเหนือปรากฏขึ้นแล้ว ถึงเวลาที่เราจะต้อง บวงสรวงแล้วล่ะ
ไฟจงลุกโชติช่วง
<laughs> กล้าดียังไงถึงได้มาต่อกรกับข้า มหาราณีปีศาจมานิมาลิกาผู้นี้ <laughs> ต้องรีบหาร่างของพารูนให้เจอ แล้วหลังจากนั้น ข้าก็จะ ตัดหัวของนาง ให้ขาดออกมาด้วยดาบเล่มนี้ แล้วทุกอย่างก็จะจบ <laughs>
พวกเขาพูดถึง งานแต่งงานเราท่านเสนาบดี พวกเขาอยาก ให้เรา แต่งงานกันนะ
จากนี้เจ้าคือคู่หมั้นของข้า เพื่อเป็นสัญลักษณ์ ข้าจะให้แหวนวงนี้แก่เจ้า เจ้าไม่ควรอยู่แทบเท้า แต่อยู่ในใจ ทำไมถึงจากข้าไปพารูน ทำไมทำแบบนี้ เราสาบานกันไว้ว่าจะอยู่ด้วยกันนี่นะ สัญญาจะร่วมทุกข์ร่วมสุขไปด้วยกัน สัญญาว่า จะผ่านร้อนผ่านหนาวไปด้วยกัน ไม่ว่าจะดีหรือว่าร้าย แต่เจ้าทิ้งข้าไว้ลำพังแบบนี้ได้ยังไง ทำได้ยังไงพารุณ ใครเน่ะ นั่นใครกัน พารุณ พารุณ
ท่านเสนาบดี
พารุณ พารุณอยู่ที่ไหน เจ้าอยู่ที่ไหน
ทางนี้ท่านเสนาบดี ข้าอยู่นี่
พารุณ พารุณอยู่ไหนอะ พารุณ
ว่าไงท่านเสนาบดี ข้าอยู่ที่นี่แล้วนะ
ฮะ พารุณหายไปไหนเนี่ย เจ้าอยู่ไหนอ่ะ ข้าไม่เห็นเจ้าแล้วพารุณ ทำไมเจ้าต้องหายจากข้าไปอยู่เรื่อยเลย เจ้าอยู่ไหนกันแน่ เจ้าไปอยู่ไหน พารุณตอบสิ เดี๋ยวก่อนพาข้าไปด้วยสิพารุณพารุณ
ข้าอยู่นี่ท่านเสนาบดี
เดี๋ยวพารุณเดี๋ยวพาข้าไปด้วยพารุณพารุณข้า อย่าจากข้าไปอีกเลยพารุณ พาข้าไปด้วยสิ พารุณ
เทพอัคนี โปรดเป็นพยานในการทำพิธีบวงสรวงในครั้งนี้ของข้า ข้าขอมอบของหายากทั้งหลายให้ท่าน ผ่านดวงไฟศักดิ์สิทธิ์ตรงหน้าของข้านี้ โปรดชุบชีวิตพารูน ขึ้นมาอีกครั้งด้วยเถิด ข้าต้องการให้พารูนคืนชีพ หลังจากพิธีนี้จบลง โอมขอท่านจงรับ โอมขอท่านจง รับ โอมขอจงชุบชีวิตนางขึ้นมา โอมขอจงชุบชีวิตนางขึ้นมา โอมขอจงคืนลมหายใจให้นาง โอมขอจงชุบชีวิตนางขึ้นมา โอมขอจงคืนลมหายใจให้นางโอมจงรับเครื่องบริวาร ไม่ได้ผลหรอกนะ มันไม่ได้ผลหรอกทำอะไรไปก็ไม่มีประโยชน์ขึ้นมาหรอกนะการบวงสรวงนี้ไม่สามารถที่จะชุบชีวิตของพารูนขึ้นมาได้หรอกนะข้ารู้จักหลานสาวข้ามณิมาริกาดีกว่าใครที่เนี่ยมีราชานักษัตริย์เจียวติอยู่นะ นางน่ะไม่มีทางประมาทหรอกนะ มันไม่ได้ง่ายอะไรแบบนั้น มันไม่ง่ายเลย